คัมแบ็คจอแก้ว เป้ย หวนเล่นละครรอบ 10 ปี แถมสามีไฟเขียวเลิฟซีน หายหน้าหายตาไปจากจอทีวีก็หลายปี เพื่อทำหน้าที่คุณแม่เต็มตัว และดูแลธุรกิจเสื้อผ้า เครื่องสำอาง สำหรับนางร้ายสุดแซ่บในตำนาน เป้ย ปานวาด ถึงจะยุ่งแค่ไหนแต่บอกได้เลยว่า ความสวยความเป๊ะก็ไม่เคยเปลี่ยนตลอดเวลา แม้ปัจจุบันแม่เป้ยจะเข้าวัยเลข 4แล้ว แต่ก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองดูแก่หรือโทรมเลย หมั่นดูแลใส่ใจตัวเองตลอด ล่าสุดแม่เป้ยก็ประกาศข่าวให้แฟนๆ ที่รอคอยผลงานอีกครั้ง เพราะงานนี้แม่หวนคืนรับงานละครครั้งแรกในรอบ 10 ปี โดยเธอได้เผยบทละครพร้อมกับบอกว่าเกือบ 10 ปีแล้วสินะที่ไม่ได้เล่นละคร แล้วเกือบ 10 ปีที่ไม่ได้เล่นละคร เหมือนทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมด เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ และน่ารักไปกว่านั้น สามีป๊อบนิธิก็ได้ชูสองนิ้วให้กำลังใจคุณภรรยา พร้อมไฟเขียวให้เล่นฉากเลิฟซีนอีกด้วยล่ะค่ะ บอกได้เลยว่าอดใจรอติดตามไม่ได้ ติดถึงตัวคุณแม่คนนี้จริงๆ